ได้หอยโข่งพี่น้อง เดี๋ยวมาออมครับผม ออมแซ่บๆเลย ไปเบิ่งกันครับผมว่า วิธีการปรุงเป็นแบบใดครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ แรกครับผมตั้งน้ำให้เดือดครับผม ไปครับผม ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ต่อไปครับผมใส่หอยเลยครับหอยโข่ง แบบแกะแบบนี้ครับผมรวมกันเลยครับ คนครับพี่น้อง หอยเริ่มสุกครับผม ปรุงเครื่องเลยครับผม ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ ผงนัวครับผม น้ำปลาครับ ปลาร้าครับผม หรือว่าปลาแดก พริกแห้งบดครับผม โรยลงไปเลยครับ คนครับผม ต่อไปครับผมใส่บวบครับ ต่อไปครับผมใส่ผักครับผม มะระขี้นกครับ ชีลาวครับผม ชีจีน ต้นหอมครับ คนครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ ลงจานเลยครับผม